ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง GK Car Import ค่ะ วันนี้เราอยู่กับรถ Toyota GR แปดหก รุ่น RZ ridge green Limited ตัวพิเศษ แล้วก็กับรุ่น
Toyota GR แปดหก รุ่น RC สี Bright Blue เดี๋ยวเราพาไปชมความแตกต่างระหว่างสองรุ่นนี้กันครับ
ค่ะสำหรับตัว Limited รุ่นนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นพิเศษที่ Toyota เปิดตัวภายใต้แบรนด์ Gazoo Racing นะคะในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ โดยวางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นมีจำนวนจำกัดเพียง สองร้อย คันเท่านั้นนะคะ แล้วก็สีตัวถังคันนี้นะคะมาด้วยความพิเศษนะคะ สี ridge green เป็นสีที่ไม่เหมือนใครนะคะ ซึ่งสีนี้ถูกพัฒนาโดยเฉพาะรุ่นนี้ไม่สามารถเลือกได้ในรุ่นปกติค่ะ
Current exchange rates
ค่ะ คัน นี้นะคะมาด้วยเครื่องยนต์
for the manual and three million two hundred ninety-three thousand yen,
เบนซินสี่ สูบนะคะบ็อกเซอร์ นะคะขนาดสอง พันสี่ร้อย
twenty thousand seven hundred dollars,
ซี ซีค่ะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่สองร้อยสามสิบเจ็ด
for the automatic. The E-Rich Green Limited Air Edition, as you might expect,
แรงม้าที่ เจ็ด พันรอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่
comes at a premium,
สองร้อยห้า สิบ นิวตันเมตร
starting at three million eight hundred ninety-seven thousand yen.
ที่สามพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีค่ะ
ในส่วนของรุ่น RC นะครับ จะเป็นรุ่นเริ่มต้นของ GR แปดหก โดยจะเหมาะกับการนำไปแต่งเพิ่ม หรือไปทำรถแข่งเพื่อลงสนาม ราคาจะย่อมเยาวกว่าในรุ่นถัดๆไป โดยรุ่นเริ่มต้นนี้จะมากับล้อกระทะขนาด สิบหก นิ้ว และเบรกกับช่วงล่างมาตรฐานเดิมจากโรงงาน ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเหมือนรุ่น Rich Green Limited ที่มากับขนาด สองจุดสี่ ลิตร ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยสามสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
ค่ะสำหรับตัว RZ ridge green Limited นะคะ ก็จะมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว สีบรอนซ์เข้มนะคะ ส่วนตัวยางนะคะก็จะเป็น Michelin Pilot Sport นะคะ ทั้ง สี่ เส้นค่ะ ขนาด สองหนึ่งห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความยึดเกาะถนนแล้วก็ตอบสนองที่เฉียบคมค่ะ แล้วก็ที่โดดเด่นชัดเลยก็คือคาลิปเปอร์เบรกสีแดงนะคะ จากค่าย Brembo เพิ่มความดุดันแล้วก็ลดระยะเบรกได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ในส่วนของช่วงล่างและระบบควบคุมนะคะ ตัวรุ่น Limited นะคะ โช้คอัพจะถูกพัฒนามาเป็นแบบ เอฟ เอฟ Performance นะคะ ให้ความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลแล้วก็การขับขี่ที่ควบคุมที่มั่นใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะต่างจากรุ่น RC นะคะ รุ่น RC ก็จะเป็นแบบเดิมแบบมาตรฐานเดิมจากโรงงานค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของภายในตัวรถคันนี้นะคะ ค่ะ คันนี้นะคะก็จะมาด้วยเบาะนะคะ ผสมหนังแท้นะคะ สีดำตัดกับสีแทนค่ะ ลวดลายแบบนี้เลย แล้วก็มาชมกันที่แผงประตูนะคะ ก็จะปัก ลวดลายพิเศษนะคะ Ridge Green Limited นะคะ ก็จะเป็นเฉพาะของรุ่นนี้ค่ะ มาชมในตัวส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็หน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ค่ะ ถัดมานะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ manual นะคะหก speed ค่ะ ค่ะสำหรับเบาะรุ่น Limited นะคะ ก็จะมีปุ่มปรับลมร้อนลมเย็นมาด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของรุ่นเริ่มต้นรุ่น RC นั้นจะไม่มี option นี้มานะคะ
มาดูภายในของรุ่น RC กันนะครับ ภายในก็จะเป็นสีดำทั้งหมด เบาะที่ให้มาก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่มีโลโก้ จี อาร์ ติดอยู่นะครับ ในส่วนของเกียร์ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ manual หก speed
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็พาชมรายละเอียดตัวรถทั้งสองรุ่นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เราไปกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย ราคาพิเศษสำหรับลูกค้าไลน์แอดเท่านั้นนะคะ